เอ้าหลังนี่หักเอ้าหักกันยังถือ
อุ้ ยอุ้ยครับผมหลังนี่ถืออยู่ครับ
อุ้ยฝุ่นจ้ะพี่น้อง อุ
สวดสวดอุ้ยป้ลาคอครับ
ยอุ้ยปลาคอกั้ง เอ
อุ้ยเอาครับผม
้ยสวดแล
ถืออยู่ครับผม
้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่กองพาหากินจ้ามื้อนี้มาพอกันในตอนเที่ยงเด้อจากกินข้าวแล้วเนาะ
แม่นครับผม
ภายในวันที่หกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก หกสิบเจ็ดจ้ะพี่น้อง
<laughs> ลืมปีแล้วลืมลืมพศแล้วแม่กอง
<laughs> ลืมปีจ้ะ แม่นจ้ะ จ้ามื้อนี้แม่กองกับพ่อกองกะ กะมาเบิดครอบครัวแล้วจ้ะพี่น้อง
แม่นครับ
พาเด็กๆมานำจ้ะ พาลงน้ำห้วยน้ำห้องจ้ะพี่น้องพาใส่มุงปลาจ้า
ก็ลองเบิ่งว่าสิมานหรือบ่เพราะว่าสมุนเฮาก็ เล่นน้ำตามๆอยู่ครับพี่น้อง
แม่นจะพาเพิ่นมาเล่นน้ำนำเนาะ
เป็นวันเสาร์เนาะแม่กองเนาะ
จ้า
เพิ่นก็อยากมาพักผ่อนเพิ่นเห็นในคลิปพ่อกับแม่เพิ่นว่า อยากไปหม้องหันหน้าไกลอยู่บ่เพิ่นว่า
จ้ะ เฮาก็สิพาพี่พาน้อง ใส่มุงอีกคือเก่าเนาะ
แม่นครับผมหา
ไปจ้ะ
หาปลาล่ะหาปลาหาปูคือเก่าครับผมเนาะ
ไปจ้าไปลุ้นนำกันจ้าว่าเฮาสิได้สิหมานปลาหรือปู ไปกันจ้า
ครับผมในวันเสาร์วันหยุดพักผ่อนครับผมไปลุ้นกันเมืองว่าสิโชคสิมานหรือบ่ไปกันครับผม ครับผม
หลังแรกจ้ะ
หลังแรกแหงมานครับ
จ้ะ ก็สีขึมๆเขา
ทำเลดีๆครับผม
แดดบดบ่
เพิ่นครึ้มแม่มื้อนี้เนาะ
จ้ะ
บ่แดดคือมื้อวานนี่ครับ
บ่บางหันก็แดดอยู่เด้
นะ อ่าถ้ารอลุ้นกันเบิ่งครับว่าสิโชคสิมานหรือบ่ แต่บ่เห็นโตเพิ่นคือมื้อวานเนาะแม่กองเนาะ
จ้ะ
เป็นนำเด็กๆมานำบ่บัดนี้ <laughs> อ่ะรอลุ้นกันตอนยามครับผมหลังแรกแห่งมานของเฮาเนาะ
จ้า
มาเจอทำเลอีก ทำเลงามๆเนาะแม่กองเนาะ
มีตัวไหม
ก็เห็นโตเพิ่นลอยเด้ล่ะ
ตัวสิเขาบ่เนาะ
บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเข้าบ่ ก็ลำห้วยลำหองเขตเก่าเด้อครับในเขตบ้านหนองเม็ก
แม่นจ้ะ
มันก็อยู่ห่างจากบ้านพ่อกองกับแม่กองก็ สามสี่ โลเนาะแม่กองเนาะ
จ้า
สามสี่ กิโลครับผม
บ่ไกลจ้ะ
บ่ไกลครับผมก็เลยพาลูกพาหลานมาเล่นได้ครับ อ่ะก็รอลุ้นกันตอนยามเด้อครับลุ้นนำพ่อกองกับแม่กองไปเรื่อยๆครับผม หม้องนี้ก็ทำเลเหมาะครับผม แม่กองนี่ยามน้ำน้ำไหลเด้อแม่กองก็ได้
ว่านใส่น้ำไหลก็หมาแหน่เนาะพ่อกองนะ
แม่นครับผม
บ่เห็นโตเพิ่นปานใดก็คือจังเขาอยู่เนาะ
แม่น
แต่ว่าลางหม่องคิดว่าเพิ่นมีโตก็บ่บ่เข้าจ้ะพี่น้อง
ก็ลุ้นเบิ่งครับมานบ่มานก็ <laughs> จังว่ากันใหม่
รอลุ้นนำกันจ้ะ
ทำเลเหมาะอีกเหมือนเดิม ว่าเพิ่นบ่แดดก็เริ่มแดดเด้แม่ก้อง
เพิ่นบดซื่อๆยังว่าพ่อกอง
แต่ว่าก็เที่ยวแดดเที่ยว บดเนาะ
จ้ะ เมฆบังเพิ่นหน่อยนึง
อากาศก็เริ่มหนาวอีกเด้อครับพี่น้องดูแลสุขภาพเด้อครับ อากาศเปลี่ยนดูเนาะช่วงนี้เนาะแม่ก้องเนาะ
โอ้ ย
แม่ก้องหาลาสิอาบน้ำนะ <laughs> อ่ะลุ้นกันต่อไปครับผม หม่องนี้หมอครับผม ก่อนเพิ่นสิ โตนลงใส่พระลานหินเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่เมื่อวานตอนที่เฮามาเก็บมุ้งตอนเฮามายามมุ้งก็เห็นโตปลาเพิ่นแล่นอยู่เด้ล่ะเฮาย่างผ่านไปนี่เนาะ
จ้า
ก็มาเขตเก่าครับผม แต่ว่าหากบ่ได้ใส่ซ้ำของเก่าเนาะแม่ก้องเนาะ
จ้ะ ลำ หวยตัวเดียวกันเนาะ
แม่นหัวตัวเดียวกันครับผมแต่ว่า ต่ำกว่าเก่าครับ ว่าในยางผ่านลงมาอยู่ครับผม ก็เหลืออยู่สองหลังครับผมเหลือสองหลังสุดท้ายเนาะวันนี้เนาะ หมุงของเรา แม่ก้องเพิ่นยางออกก่อนนะครับ อ่าไปลุ้นกันเบิ่งครับสิมีหม่องใส่บ่สองหลังสุดท้ายเนาะ แม่ก้องเพิ่นว่าเอาข้างหม่องเก่าหม่องเมื่อวานนี่ครับผม ข้างๆกันเนาะแม่ก้องเนาะ
จ้ะ ลองเบิ่ง เพิ่นสิเข้าบ่เนาะ
แม่น คันสิไปไกลกว่านี้ก็ ลูกเพิ่นเห็นคลิปเพิ่นว่าอยากมาหม่องนี้เพิ่นว่า ก็เลยถือโอกาสพาเพิ่นมาเล่นน้ำครับผม ก็เลยอ่ะ ไปก็ไปก็เลยว่า จังลุ้นกันอีกเทื่อนึงครับตอนยาม ว่าสิเป็นจังไดไก่เคียงเนาะไก่เคียงหม่องเก่าเฮา
จ้า
ครับเหลือหลังสุดท้ายเนาะแม่ก้องเนาะ หลังที่สิบครับผม ย่างค่อยๆเด้อแม่ก้อง ได้อาบน้ำได้เล่นน้ำเป็นหมู่ลูกเด้ <laughs>
บ่อยู่
หลังสุดท้ายหลังที่สิบของเรา เพราะว่าทำเลงามอยู่เนาะ แต่ก็บ่ฮู้ละ ว่าสิเป็นจังได สิมานหรือบ่ จังรอลุ้นกันตอนยามอีกเทื่อนึงเนาะแม่ก้องเนาะ
อ่า จ้าหมานจ้ามัน
ก็ได้เวลาเขายามปลากันแล้วครับผมยามหมุงปลากันเนาะ ไปลุ้นกันเลยว่าสิโชคสิมานหรือบ่ครับผม ไปกันครับ ครับผมหลังแหลกแห่งไม้ของเฮาเนาะแม่ก้องเนาะ
จ้า
เอามึงมีโตบ่
มีไหมคือเงียบแท้เนาะหลังแหลกนี่เนาะ
<laughs> อ่าลุ้นเบิ่งครับผม อ่ะ
อ้าว
มีอยู่ครับผม หลังแหลกของเฮาเนาะ
จ้าเพิ่นคือบ่ หลังแหลกก็บ่ปานใดเนาะพ่อกอง แต่บ่หลายโตจ้ะพี่น้อง แต่ก็ถืออยู่เนาะ
อ่าตื่มกันไปแล้วครับ
สะสมจ้ะ
ก็บ่ฮู้ละบัดหาหลัง
ต่อไปเพิ่นมันเนาะ
ต่อไปเพิ่นถือ
อ่า
เดี๋ยวเมื่อวานเห็นบ่
แม่นจ้ะ
ครับผมมาลุ้นเบื้องหลังนี่ครับผม อะแมงเพิ่นก็ฮ้องดีเนาะแม่กองเนาะ
จ้า
เสียงดีขนาดครับพี่น้อง
ได้เวลาทำงานเพิ่นเด้พ่อก้อง
อาลุ้นเมืองหลังนี้จะมีตัวไหม
คือบ่
สวดอยู่บ่
คือมิดอีกเด้
นิ่งเนาะ
มิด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  อ้าวว่าแต่เพิ่นสิมิดพ่อก้อง
อ้าวมีอยู่ครับผม
ปึ๊บโอ้ย
หลังนี้ก็มีแน่เนาะ
จ้า
หลังไหนบ่มีก็สิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อบัด
ปลาคอสองตัวพุ่นเด้พ่อก้อง
โอ้บ่เข้ากันเนาะ
รอบนี้มันปลาคอนำจ้ะพี่น้อง
อ้าวมันครับผม ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ
ยังตัวหนึ่งอยู่นี่ เพิ่นคือบ่อยากออกเนาะ โอ้เพิ่นคาเนาะ
มันถือ ทางหลังผม
แม่น
คืออยู่ครับผม มาเบิ่งกันต่อครับหลังนี้ จะมีตัวหรือเปล่า คือนิ่งใช่ไหมก่อน
จ้า
สิมีสวดบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
อ๋อ
สวดนี่ติล่ะ สวดนี่ติล่ะ สวด สวดสวดอุ้ยป้ลาคอครับ
อุ ยอุ้ยปลาคอกั้งอุ้ย
อุ้ยตัวบักใหญ่นึงครับผม
สวยๆจ้ะพี่น้องพูด
หลังนี้มันปลาคอกั้งครับผม ตัวงามๆเลยครับผม
ใส่งาม
อ้าว ขึ้นไปเรื่อยๆครับผม
ถ้าปลาคอเพิ่นเขานี่ คอกังเขาปลาซิวก็สิบ่ค่อยเข้าเนาะเพราะกองน้ำเพิ่นย้านเนาะ
แม่นก็ไปด้วยกันกับปูแหล้ว
เฮ้ย
ลุ้นกันต่อหลังนี่ครับผม เด็กๆเพิ่นก็เล่นน้ำจนหนาวแล้วล่ะ จะพาเพิ่นเมื่อนะบัดนี้เนาะ
แม่นจ้ะ เริ่มหนาวแล้วเด้
จะมีตัวหรือเปล่าหลังนี้คือนิ่งแท้มื้อนี้
มิดจีรีเนาะ
น่าจะเกี่ยวกับอากาศก็เป็นไปได้เนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นแดดดีเด้
แดดบ่หนาวเนาะว่า
แม่นมีบ่
อ้าว
อ้าวมีอยู่ครับผมมีปูกับ
ตะขอกังอีกแล้ว
ปลาคอกั้งอีกเนาะ
มีปูหนึ่งตัวจ้ะพี่น้อง
ปูกับ
ปลาเนาะ
ปลาคอกั้งหน่อยเนาะ
แม่นจ้ะเอาใส่ละปูค่ะ
ถึง การหมุงขาดเดี๋ยวจัก
<laughs> เพิ่นบอกกัดได้ผู้กองเพิ่นหนีบ
โอ้เออแม่นโอ้
<laughs> เพิ่นกัดบ่เป็นจ้ะพี่น้อง
โทษหลายๆเด้อครับแม่กอง
<laughs> พ่อกองลุง
คนบ่มีปากก็
<laughs> มีแต่เพิ่นบ่
แต่เพิ่นบ่ได้เอาปากกัดเนาะ
เพิ่นบ่กัด <laughs> แม่น อืม
ว้าแม่กองอ้าครับ
ปูก็โตงามอยู่เนาะ
แม่นครับผม มาลุ้นกันต่อครับผมหลังนี้ มื้อนี้ คือเป็นแนวนี้เนาะแม่กองเนาะ
มิดเนาะ
อ่ะลุ้นเบื้องหลังนี่สิสวดบ่
เดี๋ยวคันมีหลังสวดอยู่จ้ะพี่น้อง
มีตัวไหม
เป็นจังไดเนาะหลังนี้
สวดอยู่บ่
โอ
อุ้ยเอาครับผม
้ยสวดแล
ถืออยู่ครับผ้ม
ว
หลังนี้ถือแน่เนาะแม่กองเนาะ
จ้า
ปลาตัวงามครับผม
พอได้สวดอยู่จ้ะพี่น้องหลังนี้ นี่แน่เนาะ
พอได้ลุ้นอยู่
อ่า ก็มีปลาคอคือเก่าเด้อพ่อกอง อุ้ย
เอามื้อนี้
เดี๋ยวเพิ่นสิโดดลงน้ำพ่อกองยับมายับมา
มื้อนี้ปลาคอเขาบ่ฮึ
พูนได้หลายตัวแล้วพี่น้อง ปลาคอกังหรือว่าปลาช่อนเนาะปลากองเนาะ
แล้วแล้วแล้วแรงเลยเด้อ
<laughs>
ปลาข่อกั้งเฮานี่ล่ะ มาลุ้นกันเบื้องหลังนี่ครับผม สิสวดบ่
มีจีรีเป็นจังไดเนาะ
มิดเนาะ <laughs> ลุ้นเบิ่งครับผมสิมีโตบ่
เป็นจังไดเป็นจังได อ้าวตื่มกันอู้ ปลาคอมีอยู่เนาะ
มีอยู่ครับผมผม
เพิ่นบ่ออก อู้เพิ่นขาด <laughs> สะพอเด้อ
ขาดบ่
บ่ถูก
ปูหนีบบ่
แม่นจ้ะพอได้ตื่มกันอยู่ตัวละ อ๋อ อู้ปลาปลาปลาสิเต้นจ้ะพี่น้อง
มาลุ้นกันหลังนี่ครับผม ได้ไหมก้อง เอาขึ้นไปยังอะลูก <laughs>
จังไดเนาะ
คือบ่มีกล่องหลังนี่
คือว่าโอ้ยคือมีปูเลยนี่ โอ้เพิ่นอยู่ทางนอก
มีปูบ่ วะ อ่ะถือบ่
จังไดจังได เอ้าหลังนี่หักเอ้าหักกันยังถือ
อุ้ย อุ้ยครับผมหลังนี่ถืออยู่ครับ
อู้ ผุนจ้ะพี่น้อง
หลังนี่ก็ไข่แน่อยู่ครับ ไปได้ตื่มกันเนาะแม่กองเนาะ
อืม ตัวงามๆอยู่จ้ะพี่น้องปลาซิวเขาเลยนี่
อ่ะ ตัวใหญ่อยู่
ปลาคอพร้อมจ้ะพี่น้อง ปลาห้าสิบเปอร์เซ็นต์บ่ละพ่อก็
ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับผม ตัวใหญ่เนาะหลังนี่เนาะ
จ้า
นั่นนั่นนั่น
นี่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 เพิ่นเพิ่นหาหลายแล้วได้นี่เพิ่นสิลงน้ำได้นี่
นั่น
นี่จ้ะพี่น้อง ค่อยเอาใส่เอาเนาะ จ้ะ
อ่ามาลุ้นหลังนี้เหลือสองหลังเนาะแม่กองเนาะ
จ้า
เฮ้ยบ่แม่น เออแม่นแหละเนาะโอ้ลืม
นี่ แม่นอยู่บ่
<laughs> แม่น
เหลืออีกอยู่ได เป็นจังไดเนาะ
อ่ามาลุ้นหลังนี้ครับผม คือนิ่งเห็นไหมกอง
เห็นปูแล้ว
เห็นตัวอยู่บ่
เห็นปูแล้วจ้ะพี่น้องมีปลาบ่เนาะบัดนี้
สิสวดบ่สวดอยู่บ่ สวดอยู่บ่โอ้ยปูเขาก่อนโอ้ยปู
อุ้ยปูเห็นเด้ปลามีอยู่
หลังนี้มีปูสองตัว
แม่นจ้ะ เพิ่นย้านปูบ่จ๊ะเพิ่นเลยบ่เข้าเนาะ
แม่น นะไปเรื่อยครับผมพอแล้วแรงอยู่ดอก
เอาเพิ่น แม่นจ้ะ เพิ่นบ่ออกพอก็
คือกินแต่ปลากูมือแท้พวกกองก็ไม่กล่องสิว่าได้เนาะ
จ้ะนั่งอยู่
แต่ถ้าบ่กินแล้วก็เอาไปแลกเป็นแนวไหมเนาะไม่กล่องเนาะ
จ้ะ
ว่าง่ายคือเอาขาย มาลุ้นกันหลังสุดท้ายครับผมหลังที่สิบเฮา จะเป็นยังไงจะมีตัวไหมโอ้ยนิ่งแท้เด้มื้อนี้เด้ สวดอยู่บ่
คือเงียบเลยพ่อกอง
<laughs>
จังใดเป็นจังใด เงียบมิดจีรีแท้
ส
เอ้า
วดอ๋อมีอยู่ครับผม
มีอยู่จ้ะมีอยู่
ขามาผีไม่กล้อง
ยันประคอเพิ่นเต้นเนาะเพิ่นไก่น่ะจ้ะพี่น้อง
เป็นเต้นดีใช่ได้กระโดดดีใช่ได้
โดดแล้วว่าหัน ปลาเพิ่นก็หลุดออกมาจ้ะ อ๋อตื่มกันแล้วเนาะ
อ่าแล้วแล้วอย่างนี้ดอก น้อง ได้เวลากลับบ้านกันแล้วครับผม ไปเบิ่งผลงานก่อนครับ ว่าสิสุขสิมาหรือว่าพาพี่พาน้องใส่มุงปลามานี่ พร้อมกับพาเด็กๆมาพักผ่อนเนาะแม่กองเนาะไปเบิ่งกันครับผม
จ้ามื้อนี้ก็พาพี่พาน้องใส่มุงปลาจ้ะพี่น้อง มากับลูกกับเต้าจ้ะพี่น้องหลานผู้หนึ่งเนาะมาหลายคนจ้ะมื้อนี้มาหากินหาอยากจ้ะเอ้ามาเบิ่งผลงานกันเลยจ้า
แม่น
เบิ่งจ้ะพี่น้องโอ้ยบ่หมานปลาซิวปานใดเนาะพ่อกองเนาะ
แม่นก็ได้ปลาคอเนาะ
ปลาซิวเขาก็ได้อยู่จ้ะแต่ว่าแต่ว่าก็ได้บ่หลายจ้ะแต่ว่าเราได้หมานปลาคอกั้งจ้ะพี่น้อง ใส่งามๆจ้ะพี่น้องมึงปูเพิ่นเพิ่นอยากโซ่ <laughs> เบิ่งจ้ะโอ้ยมีแต่ใส่งามๆจ้ะพี่น้องเอ้าก็ถือว่าเฮาหมานอยู่เนาะพ่อกองเนาะ
แม่นครับผมแล้วครับอยู่เนาะ
ก็ แล้วขาบแรงจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้แม่ก้องก็ขอขอบคุณผู้ที่เขามารับชมคลิปช่องแม่ก้องพาหากินเด้อจ้ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามจ้าขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้แม่ก้องกับพ่อกองเด้อจ้ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าขอบคุณค่ะ
ครับผมประกอบกับแม่กองก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะครับเนาะ ที่คอยส่งกำลังใจให้ทางช่องแม่กองพาหากินครับผม ทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ให้กำลังใจกันเข้ามาก็เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดครับผม ให้ประกองกับแม่กองได้เฮ็ดคลิปดีๆต่อไปครับ ก็ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งครับสำหรับคลิปวันที่หก มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม พอไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ